สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปารีณาโดดป้องประยุทธ์ลั่นเคยจุดธูปปักตะไคร้ไล่ฝนมาเยอะโดยเฉพาะตอนเป็นสาวพรหมจรรย์ นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า #ไล่ฝน #ไล่พายุ #นายกให้กำลังใจชัดเจนจากโพสต์ปารีณาก่อนหน้านี้มีคลิปข่าวจากช่อง3ปรากฏชัดเจนว่านายกไม่ได้แก้ไขปัญหาพายุด้วยการสวดมนต์หรือนายกจะหยุดพายุด้วยการสวดมนต์นายกเพียงพูดให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบอุทกภัยทุกท่านเข้าใจไหมอย่างไรก็ดีโดยส่วนตัวเคยสวดมนต์ไล่ฝนไล่พายุมาแล้วโดยเฉพาะตอนที่ปารีณาเป็นสาวพรหมจรรย์ปารีณาเคยถูกเจ้าภาพตามงานบวชให้ช่วยจุดธูปปักตะไคร้ไล่ฝนมาเยอะไม่เคยคิดลบหลู่คิดหยาบคายดูหมิ่นท้าทายกับเคล็ดลับวิชาความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่สางเทวดารูปตอนปารีณาอายุ17ปีค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ